บ้านขี้เหล็ก ตำบลจอมสวรรค์ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของไทย อยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่จันเป็นระยะประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ตามเส้นทางถนนพหลโยธิน ไปอำเภอเชียงแสน ตำบลจอมสวรรค์ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มระหว่างภูเขา มีแม่น้ำคำและแม่น้ำจันไหลผ่าน จำนวนครัวเรือน บ้านขี้เหล็ก สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน แบ่งเป็นชาย สามร้อยยี่สิบสอง คน และหญิง สามร้อยหก คน รวมทั้งสิ้นประชากร บ้านขี้เหล็ก หกร้อยยี่สิบแปด คน อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับเทศบาลตำบลซันว่า เทศบาลตำบลสายน้ำคำ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลท่าข้าวเปลือก องค์การบริหารส่วนตำบลสันทราย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลศรีค้ำ ทิศใต้ติดต่อกับเทศบาลตำบลสันทราย พระธาตุจอมสวรรค์ ตั้งอยู่บนดอยบ้านสันขี้เหล็ก ตำบลจอมสวรรค์ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนมังรายมหาราช เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันมีนามว่า เจริญ จันทปัญโญ ตามตำนานคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุ แปดสิบ กว่าปี ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า ได้มีต่อยักษ์ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในรู เป็นต่อตัวที่ใหญ่ที่สุดและดุร้ายมากๆ สามารถบินออกไปกินเป็ดไก่ ได้ตลอดถึงกินเด็กๆที่นอนอยู่ในเบาะในเปล นับได้ว่าเป็นตัวต่อที่ใหญ่พอดู ตัวต่อดังกล่าวนี้อาศัยอยู่ในรูขุดเอาขุยออกมาจากดินจนเกิดเป็นดอยลูกหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นเนินสูงชันขึ้นไปด้วยอาศัยขี้ขุยของตัวต่อดังกล่าวนี้นับล่วงตั้งแต่สมัยสิบสองปันนามาแล้ว ประมาณเจ็ดร้อยปีในสมัยพ่อมังรายมหาราช ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุแปดสิบกว่าปี ได้เล่าว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นมีดอยลูกนี้อยู่อย่างนี้ ที่เกิดเป็นดอยขึ้นมาก็เพราะขี้ขุย หรือดินที่ตัวต่อขุดออกมาของตัวต่อดังกล่าว ฉะนั้นจึงได้ตำนานว่าพระธาตุดอยขวยต่อ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและในสมัยนั้นหมู่บ้านดอยต่อหมู่ที่สามมีชื่อว่าบ้านงิ้วกุด เปลี่ยนมาเป็นบ้านดอยต่อ จึงได้เรียกมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาจึงได้เปลี่ยนนามจากพระธาตุดอยขวยต่อ แล้วเปลี่ยนมาเป็นพระธาตุจอมสวรรค์ เพราะเหตุว่าพระธาตุแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินสูง จึงถือเอาดอยแห่งนี้เป็นจอมสวรรค์ในสมัยนั้น